สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันนะครับ วันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันพฤหัสที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้อจงพูดจริงเสมอเพื่อจะไม่ถูกพิพากษายากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบสอง ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ ยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบสอง เนื้อความมีดังนี้ พี่น้องของข้าพเจ้า ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คืออย่าสาบาน ไม่ว่าจะทำโดยอ้างสวรรค์หรือโลกหรืออ้างคำสาบานอื่นใดก็ตาม ถ้าใช่ก็จงบอกว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ก็จงบอกว่าไม่ใช่เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่ถูกพิพากษา พระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้สอนให้เราอย่าบ่นว่ากันเพื่อเราจะไม่ถูกพระเจ้าพิพากษาให้เลียนแบบการทนทุกข์ด้วยความอดทนของผู้เผยพระวจนะ คนที่สู้ทนก็เป็นสุข ดูอย่างโยบสิอดทนต่อความทุกข์ยากในที่สุด พระเจ้าทรงอวยพระพรท่านในบั้นปลายหลายเท่าตัว เพราะทรงมีพระเมตตา พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้ท่านยากอบได้ยกเรื่องที่เราพลาดทำผิดได้ง่ายในการใช้คำพูดสาบาน อย่าสาบานเลยแต่ให้พูดความจริงเสมอ ประการที่หนึ่งครับ นี่เป็นคำเตือนที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดคืออย่าสาบานท่านยากอบ ขึ้นต้น ข้อสิบสองด้วยประโยคนี้ครับว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดซึ่งผมก็เห็นด้วยครับว่านี่สำคัญเพราะองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็สอนเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้ว เพราะเราทำผิดในเรื่องนี้กันมากและมักใช้วิธีนี้เพื่อเอาตัวรอดเมื่อมีคนสงสัยว่าเราพูดไม่จริง ผมรู้สึกว่าคนไทยเรานับถือเทพยดาฟ้าดินผีบ้านผีเรือนจึงมีการสาบานกันจนเป็นสิ่งธรรมดา แม้ในระดับนักการเมืองระดับสูงบางคนก็ยังมีการสาบานกันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเท็จเป็นความเท็จก็มี เพื่อยืนยันว่าตนนี้บริสุทธิ์และเรามักไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ในแง่ร้ายอย่างที่สาบานกัน จนไม่มีใครเกรงกลัว เราต้องทำความเข้าใจว่าการสาบานนั้นพระเจ้าไม่ได้ห้ามเสียทุกเรื่องเช่นเมื่อเราไปขึ้น เป็นพยานในศาลศาลก็จะต้องให้เราสาบานว่าเราจะให้การแต่ความจริงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตนเช่นนี้เราสามารถสาบานได้เพราะกฎหมายต้องการให้เราให้การด้วยความยำเกรงในพระหรือพระเจ้าที่เรานับถือและเกรงกลัวเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจของเราและต้องพูดความจริงด้วย สิ่งที่ท่านยากอบพูดถึงในที่นี้คือการสาบานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ใช่การสาบานอย่างในศาลนะครับเช่นนี้อย่าสาบานเลยเนื่องจากคริสเตียนมีพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวดังนั้นการโกหกหลอกลวงเช่นนี้ก็จะเป็นสิ่งผิดบาปและพระเจ้าจะไม่และพระเจ้าจะทรงลงโทษคนที่สาบานอย่างหลอกลวงแม้เขาเชื่อหรือไม่เชื่อพระเจ้าก็ตาม พี่น้องครับคำสาบานตามปัญหาของคนยิวเรามาเข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อจะเข้าใจสิ่งที่ท่านยากอบบอกเรานะครับ คนยิวนั้นแม้รู้ว่าสาบานเท็จเรื่อยเปื่อยโดยไม่สนใจพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดแต่พวกเขากลับเชื่อว่ามีบางสิ่งที่สาบานแล้วอ้างถึงต้องรับผิดชอบแต่บางสิ่งที่อ้างถึงเมื่อสาบานโดยไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้คือหากอ้างพระนามของพระเจ้าหรืออะไรที่เกี่ยวกับพระเจ้าคนที่สาบานจะต้องรับผิดชอบชดใช้ให้ตามคำสาบานนั้น เพราะในพระวจนะคำของพระเจ้าสั่งไว้ว่าห้ามเสียคำสัตย์สาบานคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น นะครับเขาก็แปลงความเข้าใจตรงนี้ครับเนาะดังนั้นอะไรที่สาบานถ้าไม่ได้อ้างพระเจ้าก็ไม่ต้องรักษาไว้ให้มั่นก็ได้หรือไม่รับผิดชอบก็ได้แม่ตีความหมายแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดเลยนะครับดังดังนั้นคนใน ยุคก่อนเมื่อเข้าใจแบบนี้เขาจึงกลายเป็นว่าต้องฝึกทักษะตนเองในการสาบานอย่าหลุดคำพูดอะไรที่เกี่ยวกับพระเจ้าออกมาในคำสาบานของตนโดยเด็ดขาด นะเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบเลย ดังนั้นหากสาบานอ้างสวรรค์หรือโลกหรือผมบนศีรษะของเราคนยิวก็คิดว่าไม่เป็นไรแล้วเพราะไม่มีคำว่าพระเจ้าเลยแต่พระเยซูทรงยืนยันว่าเป็นไร เป็นเรื่องสำคัญเพราะมัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้อธิบายไว้ว่าเพราะสวรรค์แม้ไม่มีคำว่าพระเจ้าแต่สวรรค์ก็เป็นที่ประทับของพระเจ้า แผ่นดินโลก ไม่มีคำว่าพระเจ้า แต่แผ่นดินโลกก็เป็นที่รองพระบาทของพระเจ้าหรืออ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มเพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์ที่พระเจ้าทรงสถาปนาแม้แต่อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนก็เกี่ยวกับพระเจ้าเพราะท่านจะทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงกำหนดไว้อย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพี่น้องครับไม่ว่าเราจะอ้างอะไรก็เกี่ยวกับพระเจ้าทั้งสิ้นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างดังนั้นอย่าสาบานเลยเพราะจะอ้างอะไรก็เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างและควบคุมโลกนี้ดังนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงสอนว่าจริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินนี้มาจากความชั่ว อีกครั้งหนึ่งครับพระเยซูต่อว่าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีว่าเป็นคนนำทางที่ตาบอด เพราะเขาสอนว่าถ้าสาบานโดยอ้างพระวิหารคำสาบานนั้นไม่ผูกมัดแต่ถ้าอ้างทองคำในพระวิหารต้องผูกมัดต้องทำตามสัญญา เช่นกันถ้าอ้างแท่นบูชาก็ไม่ผูกมัด ไม่ต้องทำอะไร นะตามก็ได้แต่ถ้าอ้างเครื่องถวายบนแท่นบูชาโอยไม่ได้ต้องทำตามสัญญาพระเยซูชี้ว่าอ้างพระวิหารสำคัญกว่าอ้างทองคำในพระวิหารเพราะพระวิหารนั้นศักดิ์สิทธิ์ทำให้ทองคำนั้นทองคำนั้นพลอยศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเช่นเดียวกันอ้างแท่นบูชาก็อ้างรวมไปถึงของถวายบนแท่นบูชาด้วยดังนั้นใครอ้างพระวิหารก็อ้างถึงพระวิหารและพระเจ้าผู้สถิตในพระวิหารด้วยพี่น้องครับเหมือนกันครับไม่ว่าอ้างอะไรก็ต้องทำตามสัญญาทั้งสิ้นเพราะทุกสิ่งโยงถึงพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของสรรพสิ่งดังนั้นอย่าสาบานเลยแต่จงพูดแต่ความจริงเพราะสำคัญมาก ประการที่สองครับ อย่าสาบานเลยเรามาดูด้วยกันนะครับคืออย่าสาบานเพื่อใช้คำสาบานให้ตัวเองดูดีหรือบริสุทธิ์ในบัญญัติสิบประการอพยพข้อบทที่ยี่สิบข้อเจ็ดนะครับมีข้อหนึ่งบอกว่าพระเจ้าสั่งมิให้ใช้พระนามของพระองค์ไปในทางที่ผิดเพราะพระเจ้าจะทรงเอาโทษ พระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบสองก็อธิบายต่อว่าถ้าใครสาบานออกนามพระเจ้าเป็นความเท็จเขาทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เหยียดหยาม เลวีนิติบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบห้าบอกว่าใครแช่งด่าพระเจ้าต้องรับโทษดังนั้นผมเชื่อว่าใครทำให้พระเจ้าถูกแช่งด่าเพราะความเท็จก็ควรถูกลงโทษด้วย ในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าอาจารย์เปาโลย้ำว่าคริสเตียนจะพูดรับปะรับปากส่งๆไม่ได้เพราะจะทำให้คนไม่เชื่อพระเจ้าสงสัยในข่าวประเสริฐว่าจริงหรือไม่จริงกันแน่เสคาริยาบทที่ห้าข้อสามถึงข้อสี่บอกว่าคนที่เป็นขโมยต้องถูกลงโทษและหากเขาโกหกเอาตัวรอดได้เขาก็จะถูกพระเจ้าลงโทษด้วยคำสาปแช่งของพระเจ้าจะทำลายตัวเขาและบ้านเรือนของเขาโอ้โหนี่น่ากลัวกว่าถูกจับได้อีกนะครับ ประการที่สามครับปราชญ์ในอดีตก็ไม่เห็นด้วยกับการสาบานเท็จเช่นฟิโลนะครับนักปราชญ์ชาวกรีกก็บอกว่าเพราะทำให้คนไม่ยอมเชื่อคำให้การในศาล รับบีชาวยิวมักจะพูดบ้าว่าหากสาบานเท็จบ่อยจะสาบานผิดสักวันหนึ่ง เอเซนบอกว่าใครสาบานบ่อยเขาย่อมไม่น่าไว้ใจ คนกรีกเชื่อว่าการเป็นคนพูดตรงเสมอสำคัญกว่าการสาบานโอ้โหนะครับเราเห็นนะครับว่าในอดีตนั้นนักปรัชญาก็เห็นด้วยกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นองค์มุมมองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและท่านยากอบยืนยันกับเราว่าคำพูดของเราทุกคำพูดพูดต่อหน้าพระเจ้าควรจะเป็นความจริงเสมอ นะครับนะอีกครั้งนะครับคำพูดของเราทุกคำพูดนั้นล้วนพูดต่อหน้าพระเจ้าควรจะเป็นความจริงเสมอเพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องเป็นคนที่มีเกียรติครับ และไม่จำเป็นเลยที่จะใช้คำสาบานพระคำของพระเจ้าจึงไม่กล่าวโทษคำสาบานอย่างสิ้นเชิงครับแต่จะทำลายแนวโน้มของมนุษย์ที่มักพูดความเท็จซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงลงโทษในเวลาของพระองค์ เพราะฉะนั้นผมมีสองคำถามครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้อจงพูดจริงเสมอเพื่อจะไม่ถูกพิพากษายากอบบทที่ห้าข้อสิบสองนะครับ คำถามแรกครับท่านใช้คำสาบานบ่อยหรือได้ยินคนสาบานบ่อยไหม ท่านรู้สึกดีหรือไม่ดีต่อคนที่สาบาน ท่านเชื่อว่าคนที่สาบานนั้นพูดจริงหรือไม่ นะครับลองพิจารณาดูนะครับคำถามที่สองครับคำสอนว่าถ้าใช่ก็จงบอกว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็จงบอกว่าไม่ใช่เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่ถูกพิพากษา และความจริงที่เราเรียนรู้วันนี้ทุกสิ่งที่อ้างถึงในคำสาบานล้วนโยงถึงพระเจ้าครับดังนั้นทุกคำสาบานไม่ว่าจะอ้างอะไรก็ตามเรากำลังอ้างไปถึงพระเจ้าท่านคิดว่าความจริงที่ให้คริสเตียนพูดความจริงเสมอมีคุณค่าต่อข่าวประเสริฐและพระนามของพระเจ้ามากเพียงไรและยังส่งผลให้ท่านเป็นคนที่น่านับถือน่าเชื่อถือหรือไม่ครับ เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ท่านองค์พระเยซูคริสต์และก็ท่านยากอบยืนยันกับเราวันนี้ว่าให้เราพูดความจริงเสมอ อย่าสาบานโดยอ้างอะไรอะไรก็ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นเพราะทุกอย่างล้วนไปถึงพระเจ้าถ้าเราจะสาบานโดยอ้างพระเจ้าเราต้องพูดความจริงและเราฝึกนิสัยพูดความจริงเสมอดีกว่าที่จะมาใช้คำสาบานเพราะว่าคนที่ ใช้คำสาบานบ่อยมักจะเป็นคนที่ชอบโกหกจึงต้องหาบางอย่างที่มายืนยันว่าตัวเองพูดความจริงขอพระเจ้าช่วยเราเพราะว่าความจริงที่พูดออกมาจะทำให้ข่าวประเสริฐที่เราประกาศกับคนไม่รู้จักพระเจ้านั้นน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับได้มากกว่าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและเสริมสร้างเราให้เราเป็นคนที่เติบโตขึ้นในการพูดความจริงเสมอแล้วพระเจ้าจะได้รับเกียรติมากมายและคนจะมารู้จักกับพระเจ้าและเชื่อถือพระเจ้าเพราะคำพยานของเรานั้นเป็นความจริงขอพระเจ้าทรงช่วยพวกข้าพงทั้งหลายที่จะให้เราระมัดระวังคำพูด และระมัดระวังที่จะไม่สาบานและแต่ให้เราพูดจริงเสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราด้วยเถิด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าครับคำสอนคำตักเตือนนี้สำคัญ และถ้าเราพูดความจริงเสมอพระเจ้าจะได้รับเกียรติและถ้าพูดเราพูดความจริงเสมอพระเจ้าจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญเพราะคริสเตียนนั้นเป็นคนมีเกียรติเพราะเขาเชื่อพระเจ้าเขาจะพูดความจริงเสมอนี่กลายเป็นสิ่งดีมากกว่าที่จะมาสาบานแล้วก็พูดความเท็จนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรานะครับอวยพรเราด้วยนะครับนะพบกันใหม่อีกวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ